สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันใหม่กับกุ้งนะครับกุ้งอินเตอร์ทอล์กวันนี้ไม่ได้มาเมาส์มอยหอยเม่นอะไรมากมายจะมารีวิวผลิตภัณฑ์นะฮะที่ผ่านมากุ้งเคยรีวิวในส่วนของ food supplement หรือว่าอาหารเสริมกันมาหลายตัวเหมือนกันนะฮะน้ำมันปลา alpha lipoic acid หรือว่าจะเป็นในส่วนของคอลลาเจนเองนะครับซึ่งก็ได้วิพากษ์วิจารณ์ไปพอสมควรนะฮะเกี่ยวกับคอลลาเจนเนี่ยว่ามันแบบมันต้องถูกย่อยกลายไปเป็นกรดอะมิโนอีกรอบหนึ่งนะครับมีของยี่ห้อหนึ่งเขาบอกว่าของดิฉันเนี่ยแบรนด์เราเนี่ยนะฮะคุณภาพดีแล้วก็ดูดซึมได้ไวกว่ายี่ห้ออื่นๆแล้วก็ไม่ใช่คอลลาเจนธรรมดาแต่ว่าเป็นแบบขนาดโมเลกุลโครงสร้างมันเล็กมากจนสามารถที่จะดูดซึมได้ไม่ต้องแบบผ่านการย่อยเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งก็จะแบบว่าให้ผลลัพธ์ต่างกับการกินปลาเฉยๆหรือว่ากินหมูกินไก่กินคอลลาเจนแบบธรรมดาที่ขายกันทั่วไปเนี่ยนะฮะซึ่งยี่ห้อที่บอกมาก็คือ aviance นั่นเองนะฮะเขาก็เห็นคลิปของกุ้งหรือว่าเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเขาก็ท้าพิสูจน์ว่าเฮ้ยลองดูไหมคะอะไรอย่างเงี้ยในการแบบลองผลิตภัณฑ์ของเราว่ามันแตกต่างมันไม่เหมือนใครจริงๆนะกุ้งก็แบบเออก็อยากรู้ไงคือด้วยความที่แบบ nature ก็คือแบบชอบที่ทดลองอะไรใหม่ๆเออจะได้แบบทดลองจะได้รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าวะก็เขาก็เลยส่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาชื่อว่า aviance Collagen Matrix ซึ่งมันก็จะเป็นส่วนผสมของคอลลาเจนเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่ว่ามีสองแบบในกล่องหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นแบบซองๆข้างในนะฮะเขาส่งมาให้ทั้งหมดสามกล่องซึ่งอยากลองมากด้วยความที่แบบว่าเฮ้ยกุ้งก็แบบว่าอยากด้วยความอยากลองมากก็เลยแบบแกะอย่างรวดเร็วนะฮะแล้วก็เลยฉีกขาดเน่าเปลือยอย่างนี้นิดนึงเฮ้ยนะจ๊ะด้วยความประโมบแล้วก็อยากลองที่สุดแกะข้างในออกมามันก็จะเป็นแบบซองๆแบบนี้ฮะ ซึ่งซองนี้กุ้งกินหมดไปแล้วเก้าสิบกรัมอันนี้ซองที่สองกำลังกินอยู่ ในซองแรกซองซ้ายเนี่ยหมดไปแล้วนะฮะทานเป็นผงชงๆเหมือนยี่ห้ออื่นนั่นแหละแต่ว่าอีวัตถุดิบแล้วก็คุณภาพหรือว่าสิ่งที่เขาเอาใส่ลงมาเนี่ยไม่เหมือนกันเดี๋ยวจะอธิบายว่ามันคืออะไรนะฮะ ก็จะเป็นผงๆเนี่ยฮะซูม ชัดแล้ววิธีการกินของเขานะฮะก็คือการใช้ช้อนเนี่ยตักขึ้นมาทีละช้อนกุ้งเองปริมาณในการกินนะฮะตัวใหญ่นิดนึงแล้วก็เป็นแบบว่าผิวค่อนข้างเสื่อมโทรมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เลยจะกินตอนเช้าสองช้อนแล้วตอนเย็นก่อนนอนกุ้งก็จะกินอีกสองช้อนเพื่อแบบทดลองไงให้รู้ว่ามันดีจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคือมันเป็นคอลลาเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่แบ่งเป็นสองส่วนส่วนแรก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น Fish Hydrolysate Collagen นะฮะแล้วก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยจะเป็นแบบพิเศษก็คือจะเป็น Hydrolysate Collagen แต่ว่าเป็นแบบ Tripeptide Collagen ที่ Hydrolysate มาแล้วผ่านการย่อยมารอบหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่า อีตัว Fish Collagen Hydrolysate เนี่ยมันจะมีขนาดโครงสร้างโมเลกุลเนี่ย สองพัน สองพัน ดาวตันนะฮะส่วนอีตัวไตรเปปไทด์ที่เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สองร้อยแปดสิบ ดาวตันเท่านั้นเองนะฮะเล็กกว่า แปด เท่าค่อนข้างที่จะเบามากโมเลกุลของเขาเนี่ยนะฮะเวลาเราทานหรือชงดื่มพร้อมเครื่องดื่มพร้อมน้ำส้มพร้อมอะไรเงี้ยซึ่งมีวิตามินซีอยู่ใช่ไหมฮะหรือเราจะทานวิตามินซีแบบเป็นเม็ดเป็นเม็ดเม็ดก็ได้เข้าไปพร้อมกับอีคอลลาเจนเนี่ยโครงสร้างที่เบาร่างกายเราเนี่ยมันจะย่อยโครงสร้างหรือว่าโปรตีนสายใหญ่ๆนะฮะอย่างคอลลาเจนดั้งเดิมสูตรเก่าๆสูตรโบราณทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นคอลลาเจนสายใหญ่นะฮะหลายพันดาวตันมันก็จะทำให้เกิดการย่อยแตกหักแล้วก็กลายเป็นกรดอะมิโนช้ามากเลยที่จะดูดซึมนะฮะไตรเปปไทด์เนี่ยนะฮะเขาเคลมว่ามันเบามากๆสองร้อยกว่าดาวตันนั่นเองมันก็จะดูดซึมไวแล้วก็หลุดลอดสายตาของกระเพาะอาหารไปได้แล้วก็ผ่านเข้าไปทางผิวหนังได้ถือว่าผ่านเข้าผิวหนังได้เร็วแล้วก็ได้ไวนะฮะซึ่งทำให้เขาแตกต่างซึ่งกุ้งกินมาแล้วเนี่ยก็พบว่าหมดไปซองหนึ่งแล้วนะฮะกำลังต่อซองที่สองเนี่ยพบว่าสิ่งที่เจอเลยคือรูขุมขนมันแลดูเหมือนฟูขึ้นโดยที่เราแบบใช้อีพวกเซรั่มพวกครีมอะไรเหมือนเดิมทุกอย่างนะพวกน้ำให้ผิวเนี่ยมันก็ช่วยผิวชุ่มชื่นอยู่แล้วแต่พอกินนี้เข้าไปเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามันแบบผิวมันแบบแต่งหน้าง่ายขึ้นมากอะเวลาทาแป้งทารองพื้นทาอะไรอย่างเงี้ยคือหน้ามันจะเนียนกว่าเดิมคือมันจะช่วยในส่วน texture ความเรียบเนียนเนี่ยมันเนียนกว่าเดิมนะฮะแต่พวกเรื่องสิวเรื่องฝ้าเรื่องอะไรเงี้ยไม่ช่วยนะมันช่วยเรื่องความเด้งความชุ่มชื่นแล้วก็ความแบบนวลความนุ่มอ่ะเออมันนุ่มขึ้นผิวมันนุ่มขึ้นอะไรขึ้นอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะฮะส่วนข้อเสียของเขาก็คือว่ามันราคาค่อนข้างสูงตกแล้วเนี่ยถ้าทานเนี่ยกุ้งนะเช้าสองเย็นสองช้อนอย่างเงี้ยนะฮะก็ตกเป็นพันเหมือนกันนะฮะต่อเดือนก็ลองไปดูแล้วกันว่าคุ้มไหมที่จะทานแล้วก็ได้ผลอย่างที่บอกไปนะฮะกับราคาดังกล่าวที่บอกไปลองใช้วิจารณญาณดูว่าเฮ้ยเหมาะกับเราหรือเปล่าแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะถ้าเราทานปลาแล้วหมูแล้วได้กรดอะมิโนเยอะแล้วเนี่ยแต่รู้สึกว่าหน้ายังเดิมยังไม่พัฒนาขึ้นหรือว่าดูซึมช้าย่อยยากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะฮะโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากลับพบกันใหม่นะฮะหลังจากที่กุ้งทานไปแล้วหนึ่งซองเต็มๆนะฮะคอลลาเจนของ aviance เนี่ยนะฮะทานหมดเกลี้ยงเลย <laughs> ก็ได้พบว่าอย่างที่บอกไปนะฮะผิวดูฟูขึ้นแล้วก็รูขุมขนเนี่ยดูแคบลงนะฮะคือเมื่อก่อนเนี่ยกุ้งได้ไปทำพวกเลเซอร์นะฮะเป็น fractional ซี โอ ทู เนี่ยก็จะรู้สึกได้เลยว่ารูขุมขนมันมันหดลงไปนะฮะแต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพอมากินตัวนี้เสริมเข้าไปปุ๊บเนี่ยเป็นคอลลาเจนเนี่ยนะฮะอัดเข้าไปปุ๊บเนี่ยรู้สึกได้ว่าระยะหลังๆเนี่ยฮะผิวมันฟูขึ้นกว่าเดิมกว่าตอนที่ยิงเลเซอร์เฉยๆแล้วก็ทานคอลลาเจนแบบเป็นเม็ดหรือคอลลาเจนแบบธรรมดาอีกนะฮะไอตัวนี้มันจะรู้สึกเหมือนแบบดูดซึมเร็วกว่าแล้วก็เห็นผลดีนะฮะแล้วก็ประทานหมดซองที่สองไปเนี่ยนะฮะรู้สึกได้ว่าเวลาที่เราแบบนอนเนี่ยนอนแบบนอนบนปลอกหมอนหรือนอนแบบนอนลงบนที่นอนเขาเรียกอะไรเป็นไหมเวลานอนแบบปลอกหมอนที่มันแบบยับยับอย่างเงี้ยตื่นขึ้นมาปุ๊บหน้าแล้วก็จะเป็นรอยปลอกหมอนรอยแบบว่าเป็นแบบรอยผ้านะฮะยับยับยิ่งถ้าแบบยิ่งแก่ตัวไปหรือยิ่งแบบอายุเยอะๆเนี่ยรอยจะชัดมากเลยอันนั้นก็คือคอลลาเจนมันแบบเสื่อมคอลลาเจนมันบุ๋มลงไปผิวหนังมันไม่ยืดหยุ่นอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งพอกุ้งทานหมดซองที่สองเนี่ยใกล้ๆจะหมดก็พบได้เลยว่าแบบ อีรอยย่นพวกนั้นมันหายไปและหน้ามันก็เด้งขึ้นนะฮะเวลาจับผิวเวลาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกได้เลยว่ามันแบบ มันเด้งขึ้นเร็วกว่าปกติปกติกดแล้วมันจะบุ๋มบุ๋มนิดนึงบุ๋มบุ๋มแล้วขึ้นช้ากว่านี้อันนี้คือกดแล้วมันจะแบบ ยังไงอะ มันเด้งนิ้วดีอะฮะไม่รู้ต้องลองต้องลองเออแล้วมันจะแบบอิ่มมีน้ำมีนวลมากขึ้นนะฮะไม่รู้สิคือคือมองตัวเองทุกวันในกระจกเนี้ยมันจะไม่ค่อยรู้นะเออจะรู้สึกว่าเวลาแต่งหน้ามันจะง่ายขึ้นแต่คนที่แบบเจออะไรเงี้ยเขาบอกเฮ้ยผิวดีขึ้นนะช่วงนี้ไปทำอะไรมาวะอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าหน้าแบบแป้งทาแป้งเนียนขึ้นทั้งที่ก็ใช้เหมือนเดิมทุกอย่างแป้งยี่ห้อเดิมรองพื้นยี่ห้อเดิมทุกอย่างคนทาก็มีน้ำมีนวลมากขึ้นอะไรประมาณนั้นรูขุมขนแคบลงอะไรเงี้ยเออแล้วก็ในส่วนของแบบอาการคันที่เคยไปทานพวกยาสิวเอยหรือว่ากรดวิตามิน เอ บ้างอะไรบ้างเงี้ยนะฮะรู้สึกว่าผิวตัวเองมันแห้งลงอะไรเงี้ยฮะแล้วก็จะมีลอกมีคันมีแบบว่าผิวแห้งแล้วจะคันอะไรเงี้ยผมก็จะพยายามทานพวก oil พวกน้ำมันนู่นนี่นั่นเสริมนะฮะซึ่งก็ช่วยได้บ้างไม่ได้บ้างเนี่ยนะฮะพอทานอีคอลลาเจนของ aviance ไปเนี่ยรู้สึกได้ว่าอาการคันหรืออาการผิวแห้งมันจะน้อยลงเหมือนผิวเราเนี่ยมันอมน้ำหรือว่ามันกักเก็บน้ำได้ดีขึ้นนั่นเองนะฮะช่วงนี้ก็เลยจะมีคนทักว่าเอ้ยดูเปล่งปลั่งดูบวม ไม่ใช่ดูบวมนะดูอวบขึ้นหรือเปล่านิดนึงป้าอ้วนขึ้นหรือเปล่าหน้าถึงเด้งเออเป็นไขมันหรือเปล่าแกบอกฉันไม่ได้อ้วนนะฉันบวมคอลลาเจนฉันไม่ได้อ้วนนะฉันบวมคอลลาเจนฉันไม่ได้อ้วนนะฉันบวมคอลลาเจน อะไรประมาณนั้นนะเป็นข้ออ้างที่ดีอย่างหนึ่งได้นะ วิธีกินก็ง่ายมากเลยครั้งที่แล้วไม่ได้โชว์วิธีกินให้ดูนะฮะปกติกุ้งจะทานพวก shake โปรตีน shake ผงโปรตีนผงนมผงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะด้วยความที่มันเป็นรสจืดรสธรรมดากุ้งก็จะแบบใส่โกโก้ลงไปอีกนะฮะโกโก้ผงยี่ห้ออะไรก็ได้นะฮะกุ้งก็จะแบบใส่ลงไปนะฮะเป็นกาแฟก็ได้นะ กาแฟผงกาแฟอย่างเงี้ยฮะใส่ลงไปมันก็จะทำให้ได้รสชาติเพิ่มขึ้นแล้วก็เสริมด้วยคอลลาเจนของ aviance ลงไปซึ่งก็จะใช้ช้อนชาเนี่ยนะฮะตักขึ้นมาสองช้อนชานะครับผมแล้วก็ผสมลงไปในนี้นะครับโดสที่กุ้งกินเนี่ยก็คือสองช้อนชาเช้านะครับผมแล้วก็ช่วงแรกๆเนี่ยกุ้งจะเบิ้ลโดสก็คือตอนเย็นๆเนี่ยกุ้งจะกินสองช้อนชาคือเช้าสองช้อนชาเย็นสองช้อนชานะฮะมันก็จะรู้สึกได้เลยนะฮะว่าแบบผิวแล้วมันมีน้ำมีนวลมากขึ้นเมื่อก่อนกุ้งจะทานของยี่ห้อหนึ่งเขาจะเป็นแบบซองๆอย่างนี้เลยนะ marine peptide เป็นลักษณะนี้ฮะเป็นซองๆอันนี้กุ้งก็จะกินครั้งละสองซองนะใส่ลงไปซึ่งก็จะพบว่าถ้ากินเดี่ยวๆเนี่ยมันจะมีกลิ่นกลิ่นลักษณะคาวๆเหมือนกลิ่นปลากลิ่นคาวปลาอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะเขาทำมาจากพวกปลาทะเลเนาะคาวแล้วก็กินได้ยากมากเลยกลิ่นคาวกินได้ยากมากเลยนะฮะมันมีกลิ่นเหม็นๆนิดนึงซึ่งก็ทำให้แบบเรากินได้ไม่บ่อยกินได้ไม่ทุกวันเพราะเรารู้สึกแบบโอ๊ยเหม็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งของ aviance เนี่ยอันนี้บอกตรงเลยว่ากลิ่นน้อยมากถึงแทบจะไม่มีนะฮะไม่มีกลิ่นคาวไม่มีความเหม็นของตัวนั่นเลยไม่รู้ก็ทำยังไงนะแตกต่างมากเลยนะฮะชงเดี่ยวๆผสมน้ำส้มผสมน้ำผลไม้นู่นนี่นั่นเนี่ยก็ไม่มีรู้สึกว่ามันคาวหรือแบบอะไรเสียรสชาติของน้ำส้มไปเลยอะไรเงี้ยนะฮะกุ้งก็กินกับนมเนี่ยก็รู้สึกโอเคมากมีทั้งโปรตีนจากนมแพะแล้วก็มีทั้งโกโก้เป็นแบบสารต้านอนุมูลอิสระนะแล้วก็มีคอลลาเจนที่เป็นแบบละเอียดนะฮะโมเลกุลเล็กกว่ายี่ห้ออื่นเนี่ยก็จะโอเค ผมเคยทำคลิปนะแบบคอลลาเจนเนี่ยกินไปก็อย่างนั้นอย่างนั้นใช่ปะแต่อันนี้คือคอลลาเจนแบบเก่านะฮะเป็นแบบโมเลกุลค่อนข้างใหญ่นะฮะหลายดาวตันแบบขนาดเขาเรียกอะไรโมเลกุลมันใหญ่ๆมากของ aviance เนี่ยมันจะมีสองแบบ สองพัน ดาวตันแล้วก็สองร้อยแปดสิบ ดาวตันเนี่ยนะฮะซึ่งเขาวิจัยมาแล้วมันดูดซึมได้ดีกว่าคอลลาเจนแบบเดิมๆซึ่งก็ผลลัพธ์อยู่บนหน้านึกออกปะก็ต้องเชื่อนะเพราะว่ามันเห็นผลบนหน้าเออกินแล้วเห็นผลจริงๆอะไรเงี้ยสั่งทุกอย่าง ฮัลโหลจะได้ประมาณนี้จ้ะอันนี้คือนมประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ดื่มไปเลยประมาณนั้นแหละกินง่ายๆกินใส่กับกาแฟก็ได้หรือว่ากินใส่กับข้าวแกงส้มต้มแซ่บอะไรอย่างเงี้ยเธอก็เอาคอลลาเจนเนี่ยตักลงไปนะแล้วก็ปิดจบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ง่ายตรงนี้โอเคนี่คือการแชร์ประสบการณ์การกินนะฮะการกินอาหารเสริมตัวหนึ่งก็คือของ aviance นั่นเองก็ไปลองกันดูนะจ๊ะแต่ละคนอาจจะได้ผลลัพธ์ไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับการดูแลตัวเองการทานวิตามินเสริมแล้วก็ภายนอกทั้งภายในก็เสริมกันได้หมดนะจ๊ะโอเคโอ้ยบายจบแล้วสวัสดีค่ะเจอกันใหม่จ้ะ
Offended. I tried, but I had to.